แม่ไก่ตัวนี้นะคะ ไก่ตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่นะคะ แม่เดียวกันเนี่ยแม่เขา อันนี้น้องๆของเขานะคะ แต่พอกลางคืนตกดึกมา แม่จะหนีขึ้นนอนบนต้นมะม่วงนู้น แต่เขาอะต้องกางปีกนะคะ ให้น้องซุกอก เพิ่งเห็นไก่ตัวนี้ค่ะดูแลน้องดี ซึ่งแม่ไก่ตัวที่เป็นแม่ไม่ได้สนใจลูกละ มีแต่เขาดูแลน้องน้องๆ กลางคืนก็กางปีกให้น้องมาซุกอก ให้ความอบอุ่นแก่น้อง มีไก่ตัวนี้อยู่ตัวเดียว แบบสุดยอดน้ำใจนะคะ ถ้าถ้ามีเราให้ลองให้อาหารเขาเนี่ย ถ้าให้น้อยๆเนี่ยเขาก็จะยืนมองนะคะ เรียกน้องมากิน ไก่ตัวเนี้ย